สวัสดีค่ะ วันนี้ชิวไปหน่อยนะคะ พามาคลายหนาวกันที่เฝอบอกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าร้านนี้เขาจะมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ นะคะ
ชิวไปหน่อยกินอร่อยมาแล้วค่ะ เข้ามาภายในร้านนะคะ ร้านเขาค่อนข้างจะกว้างขวางมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศถ่ายเทนั่งสบายๆเลยนะคะ โซนด้านนอกก็จะมีให้เรานั่งชมวิวทิวทัศน์ได้นะคะ ถ้ามาเวลากลางวันนี้นะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศของท้องนานะคะ เขียวขจีค่ะ
นี่ค่ะเมนูเขานะคะ วันนี้เรามาแบบบุฟเฟ่ค่ะ ดูรายการอาหารกันเลยค่ะ วันนี้เรามา รับประทาน เป็น บุฟเฟ่กันนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ห้าโมงจนถึงร้านเขาปิดเลยนะคะ ก็ประมาณสองทุ่มกว่าค่ะ เมนู หลากหลายมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำเราสั่งเป็นน้ำเฝอนะคะ ส่วนเขาก็จะมีน้ำให้เลือกได้นะคะ มีน้ำหม่าล่าหลายน้ำเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีน้ำซุปสามน้ำนะคะ ก็จะมีซุปเฝอ ซุปหม่าล่าเสฉวนนะคะ แล้วก็ที่แปลกมากเลยนะคะ ก็คือซุปชานมไข่มุกค่ะ เพราะว่าความจริงแล้วร้านนี้เขาก็จะเป็นร้านของชงชาด้วยนะคะ ที่จะเป็นชานมที่อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเรายังไม่สั่งนะคะ เราเอาไว้สั่งเป็นของหวานดีกว่าค่ะ ชานมไข่มุก โหนี่ค่ะ เมนูเขาหลากหลายมากเลยนะคะ มารับรองแบบว่า อิ่มไม่อั้นอีกแล้วค่ะ
จิ้มมันนะครับ จิ้มเขาอร่อย ลองมาเนี่ย ผมว่า สองตัวเนี่ย มีกะปินะครับแล้วก็จะเป็นกระเทียมเนี่ย น่าจะชูรสที่สุดแล้วของที่ร้านเนี่ย
อืมค่ะ
ที่ชอบที่สุดเนี่ยครับก็คือกระเทียมนะครับ
ค่ะ ยังไงก็เหลือให้เขาไว้วันอื่นบ้างนะคะ ยาวแค่มื้อเดียวนี้นะคะ นี่ค่ะ
ตับเขาทำน่ากินมากเลยครับ
ชอบ ค่ะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ
ก็มีหมูยอ
ค่ะอ่าเราจะใส่บนนี้เลยไหม มีอะไรคะอันนี้คือ
ยัง ยังไม่ถึงเวียดนามนะครับแต่
ตับ
เหมือนอยู่เวียดนามเลย
<laughs> เราก็ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน นี่ค่ะอ่า โอเคพอก่อนนะคะ
สัญญาพรุ่งนี้จะลดหุ่นนะครับ
อันนี้เส้นเขาค่ะนี่ มาดูกันค่ะ
เรียกว่าเส้นหม่าล่านะ
เส้นหม่าล่าเลยนะคะ นี่อันนี้อะไรเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงอันนี้นะคะ นี่ค่ะเส้นเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เอาลงไปเลยนะคะ ของเส้นฝือที่เราลงไปเมื่อคู่นี้นะคะลงสักครู่เดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าจะหนึบๆนะคะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะ อ่ะเริ่มเย็นขึ้นบ้างนะคะ อืมกรึบมากเลยค่ะ ถ้าได้ยินเสียงนะคะ มันจะกรึบกรึบ เหมือนกินกระดูกอ่อนเลย นะคะ แต่ถ้าชอบนะคะชอบเส้นนี้นะคะเพราะว่ามันจะหนุบหนุบเหนียวเหนียวอะค่ะ
เหมือนวุ้นเส้นไหมเส้นวุ้นเส้น
อือ ดีกว่า
ดีกว่าเหรอ
ดีงามมากๆมันหนึบ ตา น้ำจิ้มเขาก่อนนะคะ แล้วนี้ก็คือ ปีที่มันจะเพิ่ม ความอร่อย นี่ค่ะ เติมเข้าไปค่ะหอมค่ะ เฝอที่แท้จริงนะคะ นี่นะคะไฮไลท์อย่างที่บอกค่ะกระเทียมเจียวค่ะ พอมาอยู่ที่บนจานเรา เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ ไปค่ะ หมดไปหลายจานแล้วนะคะเนี่ย อันนี้เรามากินหรือว่าเขาเรียกว่าสูบค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะบอกว่าอากาศตอนนี้นี่แบบว่ากี่องศาดี ติดลบยังไม่ถึงเนาะ สิบกว่ายี่สิบกว่าอ่าเพราะว่าร้านก็จะอยู่ข้างๆทุ่งนาด้วยค่ะ เย็น
อีกหนึ่งสาขาของเฝอบอนะคะ ก็อยู่ในปั๊มปตทตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายนี่เองค่ะ
ไปสั่งเพิ่มนะคะ เป็นซอสหม่าล่าค่ะ ถ้าเพิ่มก็สามสิบบาทเองค่ะ เอามาน่าจะเผ็ดๆนะคะค่ะ มาลองกันค่ะ อื้อหือคำแรกที่เข้าไปก็ชาลิ้นเลยค่ะ
ก็ดูซอสดีๆดิ
นี่นะคะ นี่หน้าตาค่ะ คำแรกรู้เรื่องเลยค่ะ ลิ้นชากันเห็นๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มาที่นี่นะคะ เขาจะมีแถมน้ำให้คนละแก้วนะคะ เรามาดูเมนูนี่เลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะต้องเสียเงินจ่ายแล้วนะคะ แต่อันนี้เขาบอกว่าฟรีค่ะ คนละแก้วเลยนะคะ โอ้โห หลากหลายเมนูมาก มีความดีใจเราจะมากินชานมไข่มุกกันนะคะ เพราะว่าที่นี่
อยากกินรสอะไร
รสอะไรก็ไม่ใช่เบนซ์ ไม่ใช่ <laughs> วอนโบเอาไม่ใช่ ก็จะเป็นชานมค่ะ ไข่มุกค่ะ ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อมาก เป็นชาไทย อ่า เราจะสั่งชาไทยนะคะ เมนูนี้ ถ้าปกติก็ สามสิบห้า บาท แต่วันนี้เราได้ฟรี แล้วก็ยังอิ่มบุฟเฟ่ด้วย แล้วก็ทานนี้ อืม ดีงาม ดีงามค่ะ ค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ อยู่ในเมนูบุฟเฟ่ด้วยนะคะ โห ว้าว ดีงาม ดีงาม เขาเรียกว่าเป็นผู้ดีแล้วค่ะ เพราะว่าได้กินหวานแล้วค่ะ กินข้าวแล้วตามด้วยหวานนะคะ มีความลมเย็น แล้วเราก็อิ่มท้องแล้วนะคะ แล้วก็ทานของหวานเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มหนาวมาแล้วนะคะ ขอไปหาที่อุ่นๆคลายหนาวกันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเราก็อิ่มท้องกันแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่ารู้สึกว่าอากาศจะเริ่มหนาวขึ้นมาแล้วค่ะ หาที่อุ่นๆ คลายร้อน คลายร้อน
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ชิวไปหน่อยเจอกันบ่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ